สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บอดแคสต์ของเรา วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเจาะลึกถึงศึกการรบและยุทธศาสตร์สงคราม ผ่านตำราพิชัยสงคราม หรือ The Art of War ของซุนวู ที่ถือเป็นตำราโบราณอันทรงอิทธิพลที่สุดเล่มหนึ่งในประวัติศาสตร์มนุษย์ ตำรานี้ไม่เพียงแค่ใช้กับสงครามเท่านั้น แต่ยังมีบทเรียนสำคัญสำหรับการวางแผนและการบริหารจัดการในชีวิตประจำวันอีกด้วย เตรียมตัวให้พร้อม และมาร่วมกันเรียนรู้ปรัชญาและกลยุทธ์จากซุนวูที่ยังคงใช้ได้จนถึงทุกวันนี้ครับ ซุนวูหรือที่รู้จักกันในนาม SunTzu เป็นแม่ทัพและนักปราชญ์ในยุคจีนโบราณ ราว สองพันห้าร้อย ปีที่แล้ว เขาเป็นผู้เขียนตำราพิชัยสงคราม ซึ่งรวบรวมปรัชญาและกลยุทธ์สงครามที่ทรงคุณค่า แม้ว่าจะผ่านมาหลายพันปี แต่เนื้อหาในตำรานี้ยังคงถูกนำไปศึกษา และประยุกต์ใช้ในวงการทหาร การบริหารธุรกิจ และแม้แต่จิตวิทยาส่วนบุคคล คำกล่าวที่โด่งดังที่สุดจากตำรานี้คือ รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้ง หมายความว่าการเข้าใจทั้งตัวเองและคู่ต่อสู้เป็นสิ่งสำคัญสูงสุดในศึกสงคราม ซุนวูเน้นให้ใช้ปัญญาและการวางแผนมากกว่าการอาศัยกำลังอย่างเดียว โดยเป้าหมายสุดท้ายคือ การชนะโดยไม่ต้องสู้ หรือการเอาชนะศัตรูโดยยุทธศาสตร์ที่ชาญฉลาดจนศัตรูยอมแพ้ก่อนการปะทะจริง หลักการที่สำคัญคือ สงครามเป็นเรื่องของชีวิตและความตาย เป็นเรื่องสำคัญของรัฐชาติ ซึ่งหมายความว่าการเตรียมตัวและการวางแผนทุกอย่าง